ค่ะ สวัสดีนะคะพบกับช่อง Border Mix นะคะ วันนี้แม่ไก่พามาดูนานะคะ แล้วก็พามาเกี่ยวข้าวจ้า ไปเด็กๆ ไปดูข้าวกันจ้า ก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ บรรยากาศตามท้องนาก็จะแบบนี้วันนี้อากาศสดชื่นมากเลยจ้ะ อันนี้ยังเขียวอยู่เกี่ยวไม่ได้เนาะก็จะมีรถนะคะมาคอยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบอุ้มนะคะ เกี่ยวเสร็จเราก็จะมาเทใส่รถนะจ๊ะฝั่งนี้ก็จะเหลืองละ บรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้า คุณปูนครับก่อนครับก่อนครับ สวัสดีครับก่อน ให้สวัสดีลูกไม่ใช่ให้บ๊ายบายวันนี้พาเจ้าเสบมาเกี่ยวข้าวนะจ๊ะบิ้งนั้นก็จะเกี่ยวได้แล้ว แต่ว่าบิ้งนี้ยังเกี่ยวไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันยังเขียวอยู่ น้ำท่วมเป็นนาของพี่สาวนะคะ มันเป็นหน้าน้ำอ่ะ มันเป็นหน้าน้ำแล้วทีนี้มันจะท่วม ข้าวมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มันจะมันจะเป็นหย่อมๆสนุกสนานตามเอ่อสระกราวบ้านเรานะจ๊ะโอ้ยพี่ฟานลูกอย่าเสียงดังลูกเสียงก็จะดังๆหน่อยนะคะ ก็จะมีเสียงเด็กเล่นนะคะรถเกี่ยวแล้วก็จะเป็นนกหวีดนะจ๊ะค่ะก็ระวังระหว่างรอรถเกี่ยวข้าวที่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เต็มอุ้มเนาะก็จะดักมองดักขายคอยนะคะ อันนี้ใคร
มือมามานี้ เตือน
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะ เป็นพ่อไม้
ปูก็มีครับปูนา
อ่าปูนา แถมลูกติดด้วยเนาะคนหนึ่ง <laughs> ระหว่างรอรถเกี่ยวข้าวนะก็มาดูพ่อไม้ดักมองนะจ๊ะ เจียบบออ่ะ
เยอะจำเนื้อไว้ไว้
ว่าเอออ่ะดัดเพลิงอังเนาะ
แต่สนมเด้
เออดัด ดัดเพลิงอังเนาะ
มงเลยจับ
มองสั้นจ้าจ้าเนาะ
เลย
ระนองระนั่งเนาะ เออ
เออโรซีน่ะสนมอาบู จะมือแต่เจ้าเวียตัวเกิดตัวแย่เลยเด่นเอง
<laughs> หน่วย เมนเมน
แต่กูได้พุ่งเลยจ่อยนะ
<laughs> จ้าหน่วย
สนมเด้
<laughs>
แต่จะต้ม
หน่วย
ต้มสนมยัง
<laughs> ยังบ้านนะยังบ้านโฮมนะเออ ขำๆกันไปนะจ๊ะทุกคน ระนาโจรตรอมตรง ฮะ ระนาโจรตร อ๋อเยซูอ๋อ
ยกข้างๆเฮ้ยลูกน้องนะปุ้ยน้องนะ
จ้าอ๋อ จะได้โปะ
ขับมีนะ
จะได้ปล่อยเนาะเลยเนาะ
ล็อกมึงอะได้งูละ
จ้า
เป็นเป็นเมียนมาเตรปเนี่ยนะ
จ้า
ไปเลยอ่ะสุดเลยอ่ะ
อันนี้ก็พ่อไม้กำลังร่ายมนต์นะคะ ร่ายมนต์จะดักปลา จะติดไม่ติดก็มาดูกันท้ายคลิปนะจ๊ะ
ไว้ไว้เลยตัวละ
แวะแวะเลย
กาย
<laughs> สนุกสนานตาม สไตล์บ้านทุ่งเนาะ
ถ้าถ้าอยู่ในบ้านหรือว่ากลัวเป็นโควิด
เออ ต้องออกมานอกบ้านเนาะเออ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมแบบบรรยากาศตามทุ่งนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พุ่มสวัสดีค่ะบ๊ายบาย